EMDR เนี่ยคือว่าเป็นวิธีที่แยก ความคิดกับความทรงจำก็คือแค่นั้นร่างกายไม่ต้องเด้งตาม นักจิตก็เป็นนักผ่าตัดเหมือนกันผ่าตัดจิต
เออ
วันนี้คนไข้เพิ่ง สองวันที่แล้วบอกว่าคนไข้เขา คนนี้อายุ28เขาก็มีทรามามาเยอะ
อืม
แล้วพอ หานักจิตมาแล้ว2คนแต่เบื่อไงเพราะว่าพอเขาพูดว่าเขา
อืม
พร้อมแล้วที่จะทำเรื่องทรามาเพราะว่านั่งสมาธิมาเยอะแล้ว ไม่ใช่คนไทยนะ
อืม อืม
แต่ว่าก็นั่งจิตมาเยอะแล้วนั่งสมาธิมาเยอะแล้วแล้วก็ฝึกผ่อนปลนฝึกให้มีสติมาเยอะแล้วเขาพร้อมที่จะพูดเรื่องธรรมะแต่ว่านักจิต2คนนั้นบอกอ๋อยูไม่พร้อมทำอย่างนี้ก่อนทำอย่างนี้ก่อน
อืม อือฮึ
จนเขาหงุดหงิดไง
อืม
เพราะนักจิตไม่พร้อมแต่ตัวเขาพร้อมแล้ว
อืม
ทีนี้เขามาเจอกับเราไง
อืม
เจอกับเราเราก็บอกว่าก็ต้องฝึกก่อนนะเพราะเราไม่เชื่อว่าที่ยูฝึกมาเนี่ย มันดีหรือยัง
อ๋อคือความพร้อมของยูเนี่ยมันพร้อมจริงไหม
เพราะเขาพูดได้ไงแต่เราต้อง
ใช่ไหมอืม
ตอนที่ฝึกเนี่ยตอนที่ฝึกก็คุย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 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราดูนิสัยเขาว่าคนนี้พร้อมแล้วคนไข้คนนี้เขาเตรียมตัวมาแล้วแล้วพอมาเจอเราพอ เรามั่นใจว่าเขาพร้อมแล้วที่จะได้รับการผ่าตัด
อืม
<laughs> เราก็ลุยไงพอเราลุยเนี่ยเขาบอกเฮ้ยคือคนนี้เขากลัวไอ้เนี่ยกลัวตุ๊กตาชักกี้อ่ะ
อ่าอ่า
ก็คุยไปคุยมาก็คุยจะทำบอก เขาคุยว่าเขาไปซักผ้าแล้วเขามีวิดีโออันนี้เปิดอยู่เขาก็เลยกลัวมากก็รีบออกมา แล้วก็บอกว่า งั้นก็ทำเลย งั้นก็ทำ EMDR eye movement
อ่าฮะ
ในระบบตา
อ่า
ทำเลยกับชักกี้นี่แหละ
อ่า
ไอตัวเรานึกว่าชักกี้มันแค่มันตุ๊กตาไงมันไม่ใช่ทรามาแรง
อ่าฮะ
เอาเลยเหลือครึ่งชั่วโมงเขาเฮ้ยไม่ได้ ไม่พร้อมบอกว่าพร้อมแล้วเนี่ย แล้วอยู่บ้านเจ้านายด้วยมีคนคอยดูแลด้วย
อ่า อ่าฮะ
ดีเหมือนกัน
อ่า
เขาไม่พร้อมพร้อมแล้ว <laughs> ก็ลุยเลยปรากฏว่าเราก็มีความมั่นใจอาจจะมากไปหน่อยเพราะว่าที่กลัวชักกี้เนี่ยเพราะว่า
เออ เออ เออ
ตอนเด็กๆอ่ะเขา มีปาร์ตี้กันที่บ้านไง
อือฮึ
แล้วเขาโดนหลอกเข้าไปในห้องห้องหนึ่งแล้วก็มีเด็กผู้ชายแล้วก็มาลวนลามเขาไง
อืม อืม
และตาของเขาเนี่ยมองไปที่ วิดีโอชักกี้มันเล่นอยู่
อ๋ออ่า
มันดูหนังชักกี้ในทีวีอยู่
อ่ามันเลยเอามาลิงก์
จิตเนี่ย จิตเนี่ยมันจะหลุดไปเพื่อที่เพราะว่าไม่ควรจะเกิดอย่างนี้กับร่างกายเราไง
หมายถึงจิตมันไปดูชักกี้ไปโฟกัสที่ชักกี้อย่างเงี้ยเหรอ
เวลาโดน เพื่อที่จะให้จิตหลุดไป
เออ
จะได้จับจะได้ไม่จำ
อ่าฮะ
หลุดไปเนี่ยบางคนเนี่ยจะมองเพดานแล้วก็มองไปถึงเห็นท้องฟ้าเห็น เห็นสายรุ้งรุ้งกินน้ำอะไรเงี้ย
อืมอืม
จิตมันจะได้ไม่จำว่าเกิดอะไรขึ้นกันได้กับตัวเองอันนี้ก็คือว่า
อืม
dissociation คือมันหลุดไปไง
อืม อืม
จิตมันหลุดคือคนนี้คือว่าไม่ใช่กลัวแค่กลัวชักกี้แต่เพราะว่ามันเกิด การลวนลามทางเพศกับเขา
อืม อืม
ตอนอายุ6 ขวบเหมือนกัน
อืม
ปรากฏว่า ตอนพอคุยกับเราเสร็จ เขาก็โอเค ปรากฏคืนนั้น เขากินใหญ่เลยอ่ะเขากินแบบ กินโดนัทกินอะไรแบบกินไม่หยุดเลยอ่ะ
อืมอืม อืม
เออเพื่อที่จะ ทำเพื่อที่ทำให้ตัวเองบำรุงร่างกายตัวเองไง อีกวันหนึ่งเราเขียนไปเช็คว่าเป็นอะไรบ้างเขาก็เลยเขียนบอกมา
อืม อืม อืม
เราก็คุยวันนั้นก็มี emergency session ก็คุยกัน
อืม
บอกว่า2 อาทิตย์ผ่านไปเขาเขียนมาบอกว่า เหนื่อยมากเลยอะ
อืม
แต่รู้นะว่ามันช่วยแต่มันเหนื่อยเหลือเกิน
อืม <chuckles> หมายถึงเขามีการบ้านเหรอ
ไม่มันไม่มีหรอกแต่ว่า จิตมันโดนผ่าไงมันคนโดนรับการผ่าตัดอ่ะ
อ๋อคือความต่อเนื่องจากไอ้
อืม
session ครึ่งชั่วโมง ที่พร้อมแล้ว
มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราส่งกลับบ้านเสร็จแล้วหายเลยนะ
อ่าฮะ
มันคาไปเรื่อยๆเพราะว่ามันขึ้นมาเรื่อยๆมันมี aftermath อีก
คือมันเปิดแล้วใช่ไหม
มันเปิดแล้วอ่ะมันเห็นแล้วมันก็กลัว
ไอ้กล่องแพนโดล่าเนี่ย <chuckles>
เออมันเปิดแล้วเราก็บอกว่ามันเปิดแล้วนะเพราะงั้น ที่คุณฝึกมา ที่จะทำให้ร่างกายสงบอ่ะต้องฝึกเยอะต้องตอนนี้ต้องทำตลอดเวลา
อืม
เตือนแล้วไง
โอ้โห ไม่ เมื่อกี้ที่หม่ำบอกว่าตอนที่จะเริ่มเนี่ยแปลว่าหม่ำต้องเหมือนกับต้อง test ต้องอะไรต้องลองดูว่าเขาพร้อมเนี่ยแสดงว่าไอ้ขบวนการตรงเนี้ย
เออ
มันเป็นขบวนการที่ จะเรียกว่าอันตรายได้ไหม เรียกว่าอะไร
มันก็เตรียมคนผ่าตัดไงก็ต้องมี
เออเออ
มันก็ไม่มันก็ต้องตรวจเลือดก่อนดูชีพจรก่อนว่าร่างกายสมบูรณ์พอ
เออคือมันไม่ใช่ เป็นขั้นตอนแค่แบบคุยกันแล้วหายอะไรเงี้ย
ไม่ใช่มันต้องเป็นขั้นตอนสำหรับเรานะ
อืมอืม
เราเหมือนทำหนังเลยอ่ะมีขั้นตอนก่อนเตรียมก่อนว่ายูพร้อมหรือยังเรามั่นใจหรือยังถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ไม่เทอะเราก็ไม่เริ่มเราก็ไม่เปิด เราก็ไม่เปิดแพนโดล่า
เฮ้ยแล้วอย่าง
เราก็ไม่เปิดหัวใจผ่าเพราะถ้าร่างกายยูอ่อนแอถ้าเราผ่าเราเปิดผ่ายูก็วีคเราก็ช่วยไม่ได้เออ
เออ ตายคาเตียง อืม ทีนี้ตรงนี้เนี่ยอย่างที่หม่ำเล่าประวัติเขาอะว่าเออตอน6 ขวบอะไรเงี้ย ตรงนั้นคือเรารู้มาก่อนตอนคุยใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้มาขึ้นเอาไอ้ตอนทำ
ไม่ใช่รู้นิดเดียว
เออ
รู้แต่ว่าไม่ได้ รู้เผินๆไงคือไม่ได้แน่ใจจนกระทั่งเขากลัวความกลัวชักกี้มันมาก่อน
อ่าฮะ
แล้วเราก็ลืมไปแล้วว่ามันต่อกัน
อ่า อ่า
เราลืมไปเองว่ามันต่อกันคือคนไข้เรามี20คนบางทีมันจำไม่ได้อะ
เออเออเออ
<laughs> ว่ามันต่อกันหรือเปล่า จนกระทั่งพอ process พอคุยเรื่องชักกี้ไม่ได้คุยหรอกทำเรื่อง eye movement เนี่ย
อ่าฮะ
ทำเรื่องการมันเป็นเทคนิคทางเรื่องสายตาไปมาเนี่ย
เอออันเนี้ยเราสนใจมากหม่ำพูดหลายรอบแล้ว
เออ
อืม
แล้วเขาคุยมาเองเนี่ย มันไปต่อเองเราก็บอกว่า ตายแล้วว่ะมันต่อกันนี่หว่าเราก็เพิ่งจำได้ <laughs> นึกว่าชักกี้อย่างเดียว
เออ เราก็เลยต้องพลิกกลางอากาศเนาะ แบบ
ใช่มันถึงต้องมีไหวพริบไง
อืม
นักจิตบางคนที่ไม่ได้ทำเรื่องทรามาเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบที่จะเปิดกระป๋องพอเปิดปุ๊บเปิดกระป๋องปุ๊บกลิ่นมันออกหนอนมันขึ้นอะไรมันขึ้นมาไง
อืม อืม
ก็จะไม่แค่เปิดหัวใจ คนเป็นโรคหัวใจหมอบางคนก็ให้กินยาไปเรื่อยๆ
อืม
<laughs> แต่หมอบางคนก็เออผ่าเลย <laughs> ก็มีใช่ไหม
แต่อย่างเงี้ยเราก็ต้องคุยกับตัวคนไข้ใช่ไหมว่าเฮ้ยถ้าอยู่จะเอาแบบเรียกว่า รักษากันผ่าเนี่ยก็ต้อง
อ่า
มี ดีลกันนะว่าเอ้ยต้องทำอย่างนั้นต้องอย่างนี้
อ่า
โอกาสความเสี่ยงอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ความเสี่ยงต้องบอกเขาอยู่แล้ว
เออ อ่าฮะ
แต่นักจิตคนไข้ที่มาหาเราอ่ะเขารู้แล้วไงว่าเราทำเทคนิคนี้ด้วย
ความเสี่ยงมันคืออะไร
ความเสี่ยงความเสี่ยงที่คนไข้กลัวใช่ไหม
อืมเออที่แบบที่หม่ำบอกเอ้ยต้องพร้อมก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย คือ
อ๋อ
เออ
เสี่ยงว่าอยากฆ่าตัวตาย
หมายถึงหลังเปิดแล้ว
หลังเปิดแล้ว
แบบ
คือคุมตัวเองไม่อยู่
ทนกับ
คือตัวเองไม่อยู่ไปติดเหล้าไปติดเหล้าเพิ่มติดยาเสพติดเพิ่ม
สิ่งที่ ไม่ได้ อืม
แล้วก็ไม่กลับมาหานักจิตเลยแหละอยากจะฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นคือเสี่ยงมากๆคือเสี่ยงฆ่าตัวตาย
คือเหมือนพาเขาย้อนกลับไปอยู่ในเหตุการณ์เดิมแล้วเขาไม่ออกกลับออกมาใหม่ หรือเปล่า
คือเขาทนไม่ได้ไงจิตเขาทนไม่ได้
เออ
ไม่ใช่ว่าย้อนกลับไปใหม่คือจิตเขาทนที่จะเห็นความจำความทรงจำอันนั้นไม่ได้แล้ว
เออ ก่อนทำเขาบล็อกไว้
อ่า
เออ อย่างตอนที่เขาเล่าเรื่องแบบเนี่ย อยู่ในห้องแล้วมันมีทีวีชักกี้เปิดอยู่เนี่ยอันนี้คือเขาต้องจำมาเองใช่ไหมเหมือนกับแบบมันผุดขึ้นมาเหมือนหม่ำเล่าของตัวเองว่าแม่ขับรถออกไปเหมือนกันเลย
อ่า ใช่เขาเล่ามาเอง
เออ
เราไม่ได้ถามอะไรเลยเขาถามเราถามแค่ว่าเห็นอะไรบ้างสังเกตเห็นอะไรบ้าง
แล้ว EMDR นี่ใช้เฉพาะกับ trauma ป่ะ
ใช่
อ๋อ
ส่วนใหญ่เนี่ยมันทรามาทั้งนั้นเลย
อืม
ถึงแม้ว่าจะเป็น EMDR กับความปวดความเจ็บป่วยเนี่ยนะ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมาบอกว่า เวลาความปวดอะปวดขาปวดอะไรเนี่ยมันก็ปวดเท่านั้นแต่พอเราไปโวยวายว่าทำไมมันต้องปวดว่าทำไมต้องเกิดกับเราขึ้นอีกอย่างนี้ว่ามันปวดเพิ่มเพราะมันปวดใจ
อืม อืม อืมอืม อืม
อ่าเพราะงั้นบางทีเนี่ย EMDR ก็ใช้กับความปวดได้ เพราะเอาความปวดใจออกไป
อือฮึ
มันปวดมันก็ปวด
โอ้โฮถ้าใช้ได้ก็อย่างคนเป็นมะเร็งที่เขาปวดมากๆถ้าใช้ได้ก็น่าจะดีเนาะ
ใช้ได้ ก็เหมือนคล้ายๆกับสะกดจิตเหมือนกันนะบางคนก็คิดว่าสะกดจิตแต่ไม่ใช่หรอกมันเป็นการที่เขาคุยเขาพูดเรื่องความทรงจำของเขาแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยยังมีความมั่นคงยังมีความมั่นคงอยู่กับพื้นดิน
อืม อืม
ยังมีสติอยู่
อืม
คือเขาเล่าเฉยๆมันจะทำให้กายมันหลุดจากความทรงจำแล้วไง
อือฮึ
คือเวลาเนี่ยเวลาเราคุยใช่ไหมถ้าเรานึกสิ่งดีๆความทรงจำดีๆ ง่ายๆคือว่าตอนแต่งงานหรือว่าตอนรับปริญญาเนี่ยนะยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
อืม อืม
ร่างกายหัวใจมันก็จะพองขึ้นมา
อืม
เบิกบานเพื่อนคนนู้นก็มาหัวใจก็จะพองใช่ไหม
อืม
ร่างกายมันทุกอย่างตั้งแต่หัวจดเท้าเลยเนี่ยมันจะพองขึ้นมาด้วยตัวเอง
อืม
แต่ทีนี้พอนึกถึงสิ่งไม่ดีขึ้นมา ร่างกายก็จะหดหู่
ก็จะเกร็ง อืม
มันก็จะเกร็ง นึกถึง คนโดนหัวหน้า ด่าหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะเกร็งไปเรื่อยๆเกร็งขึ้นไปมันแค่ความคิดเท่านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆเรานั่งอยู่ของเราคนเดียวเนี่ยแต่ร่างกายมันปรับไปอย่างนั้นตามความคิดเรา
อือฮึ อือฮึ อืม
ทีนี้ EMDR เนี่ยคือว่าเป็นวิธีที่แยก ความคิดกับความทรงจำก็คือแค่นั้นร่างกายไม่ต้องเด้งตาม
อือฮึ
เพราะร่างกายก็ยังสายตาก็ยังสายไปสายมาอยู่
อืม
ซึ่งตรงกับวิธีนั่งสมาธิที่ท่านโกเอนกาสอน
อะฮะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับจิตอยู่ก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้นกายไม่ทำ กายมันยังคาอยู่อย่างนั้น
อะฮะ
จิตมันจะคิดอะไรความรู้สึกอะไรคิดมามันก็เรื่องของมันแต่กายเราไม่ทำกายเราไม่ลุก แหมโมโหคนนี้จังเสียงดังไออยู่นั่นน่ะอยากจะลุกขึ้นไปด่า ไม่ลุก
อืม
บอกกายว่าไม่ลุกเพราะว่าท่านไม่ให้ลุกเพราะงั้นก็ไปด่าเขาไม่ได้
เฮ้ยแล้ว
<laughs> มันฝึกตรงนี้
พอมันแยกโอ้โฮนี่แบบลงไปถึงพุทธลึกเลยนะแยกรูปกับนามออกจากกันนะ
ทุกอย่างเนี่ยเราถึงบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นนักจิตที่ ปราดเปรื่องมาก
อะฮะ อืม
เพราะว่าท่านแยกจิตกับกาย เหมือนกับท่านที่เราชอบพูดอะที่ว่าตอนที่ท่านตรัสรู้อะมีมารมีอะไร
อืม อือฮึ
นิทานกลายเป็นนิทานไปว่ามีมารมาล่อหลอกท่านจะให้มีโน่นนี่ให้ลุกใช่ไหม
อืม อืม อืม
แต่ก่อนที่คืนนั้นน่ะท่านเอามือท่านแตะพื้นธรณีและท่านบอกว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามคืนนี้จะไม่ลุก
อืม อืม
เพราะงั้นมือพระหัตถ์ขวาท่านน่ะถึงตกลงมาใช่ไหมไม่ใช่ว่ามือขวาทับมือซ้ายใช่ไหม
อืม อะฮะ
มีมือหนึ่งอ่ะแตะพื้นอยู่จริงๆแล้วท่านแตะพื้นนะ
อืม อืม
แต่ว่าพอว่า
ท่านอาจจะเป็น Original EMDR ก็ได้
เลย ใช่ไม่
อะฮะ
ไม่ไม่ใช่
<chuckles>
พระพุทธเจ้า ท่านแตะพื้นเพื่อที่ให้ธรณีนี้ให้แม่พระธรณีนี้เป็นพยาน
อืม
ว่าฉันจะไม่ลุกไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามในคืนนี้
อืม อืม
เพราะงั้นเวลามีมายาขึ้นมามีอะไรขึ้นมากวนท่านเนี่ยยังไงก็ไม่ลุก
อืม อืม
มันจะเกิดก็เกิดท่านถึงมาจนได้ถึงตอนเช้าไง
อือฮึ
ท่านถึงตรัสรู้ได้ว่า เพราะไม่ลุกนี่แหละมันถึงหลุดจากกันได้
แล้วอย่างไอตัว EMDR เนี่ยพอมันหลุดละแยกร่างกายกับจิตใจออกจากกันใช่ไหม
อ่า
มันทำไมกลไกนี้มันถึงทำให้ trauma มัน จะเรียกว่าหายเลยได้ไหมหรือดีขึ้น
มันคือว่าความทรงจำนั้นไม่มีผลต่อร่างกายแล้วไง
อ๋อ
มันกลายเป็นอ้าวเหรอเออเมื่อวันอาทิตย์เพิ่งกินข้าวผัดไปนี่
เออมันก็เป็นความจำอย่างหนึ่ง
เออ เออมันไม่มีความยึดติดกับข้าวผัดเออมันก็อร่อยดีนะแต่ว่าร่างกายไม่มีปฏิกิริยาบอกเออมันแย่เลยที่มันเกิดกับฉันแต่มันไม่มีปฏิกิริยาแล้ว
อ๋อ เฮ้ยเออ
เออมันเศร้าอ่ะมันเกิดขึ้นกับฉันแต่ว่า
เรานึกภาพออกว่า
ร่างกายไม่เด้งแล้ว
เพราะคนไข้ trauma หรือคนโดน trauma เนี่ย ปัญหาที่เขาจะต้องไปหาคนช่วยคือเขาควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้เวลาเขา ความไอความทรงจำมันมา
ใช่ ใช่มันเด้ง
ใช่ไหมมันก็จะเป็น panic มันก็จะเป็นนู่นนี่มากมาย
ใช่ ใช่
เป็นโกรธเป็นเศร้า
เราถึงย้ำไงว่ามันไกลทั้งนั้นเลย
ไม่แล้วนี่มันครบเลยนะมัน
มันไกลทั้งนั้นเลย
ซึมเศร้าก็ใช่
ใช่
ใช่ไหม หรือแม้กระทั่งไอ
ซึมเศร้ามันเป็นอาการเท่านั้นเองเออ
เออเออแล้วก็โกรธก็ใช่
ใช่
เพราะว่ามันคือเราจำได้ว่าอ๋อนี่มันเกิดอันนี้ขึ้นแล้วตัวเราไปแล้ว
อือฮึ
ตัวเราซึมไปแล้วตัวเราโกรธตัวเราสั่นอะไรก็ว่าไป
ใช่
อ๋อพอเราแยกหมายถึงว่าทำให้ร่างกายมัน แยกมาปุ๊บมันก็เออ ก็เห็นนะแล้วไง
อ่า
ใช่ไหม
อ่า คือมันไม่เด้งแล้วอ่ะ
อ๋อ อือฮึ
คือแบบเวลาเรา เวลาเราคุยกับใครที่ เมื่อก่อนทำให้เราโกรธนะ
อืมอืม
เอาอย่างง่ายๆกับพ่อเราเนี่ย
อืม
มันจะเด้งไง
อืม
มันจะเด้งเพราะเขาเป็นพ่อเราพอเด้งเสร็จเราก็โกรธโกรธแล้วเราก็บอกว่าทำไมมาพูดกับเราอย่างนี้อีกแล้ววะ
อืม
เพราะมันเป็นแผลเก่าอ่ะ
เฮ้ย
ทีนี้
เราก็เป็นบางทีได้ยินชื่อก็มาแล้วอะร่างกายอะ
ใช่เพราะมันเป็นแผลเก่า
ใจสั่นตุบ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 แล้วอะ เออ
อ่า มันเป็นแผลเก่ามันมีใครพูดถึงก็หัวใจมันไปก่อนแล้วอะ อวัยวะข้างในมันมักจะไปก่อนมันไม่สุขบางทีเนี่ยกายมันยังนิ่งอยู่เลยแต่ว่าหัวใจมันสั่น
อ่าฮะเอ้ยถ้าเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ extreme มากเนี่ยมันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไหมหรือว่ายังไงก็ต้อง
ได้
เข้ากรรมวิธีอ่ะ
ได้ ก็
อืม
ก็ยัง มีเพื่อนคนหนึ่งนะมันโกงเงินเราไปอะ
อ่าฮะ
เคยเล่าให้ฟังไหม
ยัง มันฟังอยู่ไหมเนี่ย จะได้ทวง
<laughs> มันไม่ฟังหรอก มันโกงแล้วเงินมันโกงค่าแชร์แล้วมันไม่จ่ายแชร์ให้เราไง
เล่นแชร์ซะด้วยเออ
เออแล้วเสร็จแล้วมันก็ฝังอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ
30 ปีผ่านไปเนี่ยเขาก็ไอ้เพื่อนคนนี้มันโผล่
สห ไป
เออเขา reunion กันอะ
โอ้ อ่าฮะ
แล้วเพื่อนคนนี้มันโผล่มา
อ่าฮะ
เราอยากทำอะไรรู้ป่ะเราอยากไลน์กลุ่มบอกว่าเฮ้ย
ไอ้นี่มันโกงแชร์
ระวังนะว่าเออไอเนี่ยมันโกงเงินนะเว้ยไอเนี่ยมันคนขี้โกงมากเลยอ่ะ
<chuckles> เออ เออ
เนี่ยตัวมันเด้งอ่ะ
อะฮะ
มันเพื่อที่จะทำให้ตัวเองปลอดภัยและทำปกป้องเพื่อนๆด้วยกลัวเพื่อนโดนโกง
เออ
มันกลายเป็นเมื่อ30 ปีที่แล้วเพราะไอเนี่ยมันโกงเงินเราไป ที
อาเออ
นี้เวลาเราแยกกายแล้วเนี่ย
อะฮะ
พอดูกายเฮ้ยมันเด้งมันอยากทำว่ะ
เออ
มันก็เริ่มหัวเราะเลยไงแล้วบอกว่า
เออ
เฮ้ยมัน30 ปีแล้วมันมีลูกตั้งสองคนแล้วมันจะไม่เปลี่ยนไปเลยเหรอวะ 30 ปีเนี่ย
เออ เออ
มะมันเริ่มมีความเหตุผลเพราะว่า สมองส่วนหน้าเนี่ยไอ้ที่เด้งมันสมองส่วนหลัง
อืม
สมองส่วนหลังเพื่อปกป้องตัวเอง
อืม
มันเด้งแต่ที่พอหยุดปุ๊บแล้วก็
อืม
ตัวมั่นคงปุ๊บเนี่ยยังไงฉันก็ไม่เตือนเพื่อนๆหรอก
อืม
มันมีแค่2-3 วินาทีเองอะพอหยุดปุ๊บเนี่ยสมองส่วนหน้ามันเริ่มทำละ
อืม
เฮ้ยหม่ำแกตลกเขาบอกว่ามันตั้ง30 ปีแล้วนะคนจะไม่เปลี่ยนไปเหรอแกยังเปลี่ยนทุกๆอาทิตย์เลยแล้วเพื่อนคนนี้จะไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
อืม อืม เออ
ใช่ไหมเออมันก็เลยตลกตัวเองไปไง